เชียงรายค่ะคุณผู้ชมพาไปกันที่จังหวัดแพร่ค่ะได้จัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดคุณค่าผู้สูงวัยสานสายใยพลังครอบครัวค่ะ ที่โรงแรมแพร่นคราอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวจังหวัดแพร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดคุณค่าผู้สูงวัยสานสายใยพลังครอบครัวโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแพร่เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนในสังคมตระหนักถึงคุณค่าและบทบาทของผู้สูงอายุสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นภายในครอบครัวซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญของความเข้มแข็งของชุมชนและสังคมโดยรวมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและตัวแทนผู้สูงอายุทั้งแปดอำเภอเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ภายในงานค่ะมีกิจกรรมนิทรรศการแสดงผลงานภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ของผู้สูงอายุและสมาชิกในครอบครัว กิจกรรมนันทนาการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างวัย การแสดงของผู้สูงอายุและครอบครัว การประกวดพ่อเฒ่าวัยเก๋าและแม่เฒ่าวัยงามค่ะ ชื่อเก๋มากเลยนะคะ พิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมระดับจังหวัด บรรยากาศภายในงานนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและสนุกสนานค่ะ เสื้อผ้าหม้อห้อมแพร่ของท่านผู้ว่านี่ส
ค่ะ